หนึ่งสองสาม
แนะนำตัวเลยค่ะ
Can we be your last one สวัสดีครับพวกเรา last one ครับ
LAZ1 ครับผม สวัสดีครับผม
แนะนำตัวทีละคนเลย
พูดเลย
โอเคเริ่มจากฝั่งไหนก่อนดีฝั่งนี้ก่อน
อ่าเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน
แนะนำตัวทุกคนสวัสดีครับผมเจเลอร์ LAZ one ครับ
สวัสดีครับผมออฟโรด LAZ one ครับ
สวัสดีครับต้าอู่ last one นะครับ
สวัสดีครับต้าอู่ LAZ one ครับเอ้ยเออสวัสดีครับผมไดมอนด์
ไดมอนด์
LAZ one ครับ
สวัสดีครับ เป็นต่อ LAZ one ครับ
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงาน Kazz Award
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เป็น เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มากๆเลย เพราะเราได้เจอกับศิลปินท่านอื่นๆ แล้วก็นักแสดงท่านต่างๆ ก็คือเยอะแยะมากหน้า
เออถ้าเป็นรุ่นพี่เราทั้งนั้นเลย
มากหน้าใช่ที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องคืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นเพื่อนเรานะครับผมก็คือได้เจอเยอะมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับผมใช่แล้วก็ได้ที่สำคัญคือได้เจอแฟนคลับ
ใช
ทุกๆคนเล่ยใช่ครับผม
ใช่ครับ
เห็นว่าได้เข้าชิงรางวัลด้วย
อ่า
คาดหวังอะไรยังไงไหม
อ่าดาวรุ่งยอดเยี่ยมกับคู่จิ้นใช่ไหมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็เห็นว่าแฟนคลับมีส่วนร่วมในการโหวตคือตอนนั้นผมรู้สึกว่าแค่มีชื่อเข้าชิงก็ต้องขอขอบคุณ
ใช่
KAZZ แล้วแบบเป็นเกียรติมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยที่แบบว่าโหวตให้กันนะครับผมได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมรับรู้แล้วว่าเอ้ยครั้งหนึ่งเราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับคงไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นครับ
ใช่ ใช่ครับ
พูดถึงเพลงใหม่บ้างที่เพิ่งปล่อยออกไปแล้ว
ใช่
อะไรนะ
ใหม่เพลงใหม่
อ๋อเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกไปนะครับผมก็สดๆร้อนๆเลยนะผมกับเพลงที่มีชื่อว่า
อ๋อ
เอ่อถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งครับ
หรือว่า Last Kiss นะครับผม
ครับผม
อ่า
อ่ะถ้าเป้าหมายอย่างเงี้ยเราถึงล้านวิวสองล้านวิวอย่างเงี้ยมีอะไรจะทำ challenge ให้แฟนๆไหม
อ่าจริง ๆ ตอนนี้เราก็มีแบบแอบผลิตคอนเทนต์ไว้แล้วบ้างครับผมที่แบบค่อยๆทยอยปล่อยหลังจากที่แบบปล่อย M ตัว เอ็ม วี ไปครับผมต้องแบบฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะครับ
เพลงปล่อยแล้ว ร้องให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ได
อ่าได้ครับผม
้ แต่ก่อนได้เพียง
รอได้เพียงหนึ่งครั้ง
แต่ก่อนได้เพียงหนึ่งสองสาม
สะกดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดได้นานแค่ไหนกัน
ถูกปะเนี่ย
ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ
เอ๊
อ่า
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนี้
โอเค
แล้วเพลงนี้จะมีแบบ challenge ใน TikTok ไหม
มีครับ
มีครับผมจริงๆเรามี
เดี๋ยวมีแน่นอนครับ
spoil ท่าออกไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าแฟนคลับอาจจะยังไม่รู้ว่าเป็นท่าอะไรแต่ว่าตอนนี้เราปล่อยออกไปแล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าท่าที่เรา spoil ไปนั้นเป็นท่าอะไรเป็นท่า
มันเป็นท่า last kiss
last kiss นะครับผมก็ไปสามารถไปทำ
Yeah.
challenge ใน TikTok กันได้นะครับผม ประมาณนี้ครับ
พูดถึงแฟนมีตที่จะเกิดขึ้นวันมะรืนนี้หน่อย
พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ วันพรุ่งนี้เหรอ
สองวัน
อ่าให้เจอพูดหน่อยมาเดี๋ยว
สองวัน
ครับผมสำหรับแฟนมีตที่จะเกิดขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าเราไม่ได้จัดเต็มแค่เรื่องของโชว์เรื่องของการใส่ใจโอเคหันหน้าไม่ใช่
ไม่ใช่หน้านี้
เรื่องของการใส่ใจรายละเอียดต่างๆนะครับผมพวกเราก็ใส่ใจให้ทุกคนเต็มที่เลยนะครับผมความพิเศษในงานบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับผมแล้วก็สิ่งต่างๆเราฝึกซ้อมเราเต็มที่กับทุกอย่างเลยจริงๆก็ใครที่มางานเจอกันนะครับบอกเลยว่าอิ่มอกอิ่มใจแน่นอนครับแต่แต่ว่าแต่ว่าใครที่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะครับเรายังมีอื่นๆให้เราเจอกันอีกนะครับผม
ครับ ใช่ครับผม
แบบนี้แฟนๆจะได้เห็นอัลบั้มของ LAZ วันเมื่อไหร่
เป็นเรื่องที่ต้องรอ Official ประกาศอ่า
อ่า
ของดีต้องรอครับ
ของดีต้องรอ Official ประกาศเพราะว่าถ้า Official ประกาศคือมีแน่นอน
อ่า
ครับผม
อ่า
ถ้ายังไม่ประกาศล่ะ
ก็ยังไม่รู้
ไม่รู้อ่าใช่ฮะ
ปล่อยให้แบบลุ้นกันต่อไป
วันวันแต่ละเพลงจะปล่อยได้นี่รอกันนานเลยนะอัลบั้มนี่
โอ้ย
อ่า Official ว่าไงครับผม
ที่ที่ให้รอนานเพราะอ่า
ต้องรอ Official ประกาศจริงๆครับผมก็แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอะไรให้ติดตามมาตลอดแน่นอนว่าใช่
ใช่คอนเทนต์
อ้าว
ไม่คอนเทนต์ต่างๆก็ยังมีให้ติดตามไม่ว่าจะเป็น cover เอยหรือว่ารายการ Unlock ของพวกเราเอยนะครับผม
ใช่ครับผม
ใช่แล้วเราจะบอกว่าที่ที่ทิ้งระยะเวลาแบบนานนิดนึงเพราะว่าเราค่อนข้างเต็มที่กับการทำผลงานชิ้นนี้มากๆ เพราะว่าแบบในในทุกๆกระบวนการเราก็เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นแบบอยากให้ทุกคนแบบ รู้สึกว่าผลงานมันออกมาดีมากๆ แล้วก็ทุกคนชื่นชอบครับคาดหวังแบบนั้น
ซ้อมซ้อมกันทุกวันเลยใช่ไหมช่วงเนี้ย
ใช่ครับช่วงนี้ซ้อมทุกวันเลยครับ
อากาศอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเราแบบ อยากจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ บอกแฟนๆให้ดูแลสุขภาพอะไรยังไงไหม
อะไรนะครับผม
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยป่ะ
บอกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยบอกแฟนคลับหน่อยดูแลตัวเอง
ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ก็นะครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าโดนฝนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ถ้าป่วยก็หายากินครับ
ใช่ผม
สุดท้ายแล้ว ชื่อเพลงสู่สุดท้าย ถ้าให้เลือกจูบกับอะไรสักอย่างหนึ่งได้เป็นสิ่งสุดท้ายเลือกอะไรคะ
ถ้าจูบอะไรสักอย่างหนึ่งได้จะจูบอะไร
กำแพง
เออจูบกระแพงแล้วอ่ะ
เอ่อผมจูบ
ปื๊ด
จูบจูบปื๊ดก็ได้ครับ
เออ
แมวผมแมวผม
ผมจูบจูบอากาศครับ นี่จูบอากาศ
เอาหมดแล้ว
เอ
เออเออตัวอากาศ
อ
จูบขนมหวานแล้วกัน
อ่
อาจูบ
อ่า
ชอบ
าให้เดาว่าต้าอู่จะจูบอะไร
จูบ หมูสามชั้น
จูบอะไรนะ
เป็นเจ้าชายกบ
ขนมปิ้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ขนมปัง
จูบ
จูบคุเออเออ
อ่า
คิดไม่ออก
เออ
กินแล้ว
อะสิ
<laughs> ไม่ค่อยจะบอกว่าจุ๊บนิ้วแล้วส่งให้แฟนคลับครับ
อ่า
อ่า
โอเคได้สุดท้ายฝากถึงผลงานเลยค่ะ
โอเคครับผมสำหรับพวกเรา Last One นะครับผมตอนนี้พวกเพลงใหม่ของพวกเราได้ออกไปแล้วนะครับผมกับเพลงถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง Last Kiss นะครับผมสามารถฟังได้แล้วทุกอ่ะยังยังไม่ทุกสตรีมมิ่งใช่ไหม
ยัง
อ่าสามารถฟังได้อ่าในทาง
ยาก
YouTube นะครับผม LAZ one Official นะครับผมแล้วก็ติดตามพวกเราข่าวสารต่างๆ ความคืบหน้าต่างๆ ของพวกเราผ่านทางโซเชียลของเอ่อ
Last One Official
LAZ one Official นะครับในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
สวัสดีครับ ครับ บ๊ายบาย